สุดท้าย อุ้ยมีคูณ5ด้วยเพื่อน อุ้ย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 ได้ไหมได้อะไรบ้างโอ้โห คูณ5โอ้โห แต่มันไม่หล่นอะไรลั่นๆให้เราเลยอ่ะเพื่อน โอ้โห86 บาทครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบผมอีกเช่นเคยนะที่ช่อง ปั้นได้เดี๋ยวแจก กลับมาอีกครั้งนะเพื่อนนะ ผมก็ยังคอนเซปต์เดิมนะโดยมีงบมาเล่นโชว์เพื่อน 1,000 บาทนะ ส่วนวันนี้ผมจะมาเล่นเกมอะไรเนี่ย เอามาเกมแนว PP บ้างนะ Buffalo King เนี่ยเพื่อน สีสันจะฉูดตาเนี่ยหน้าตามดุจังกระทิง โอ้โห นี่ดู ก่อนอื่นเนี่ยหน้าตาประมาณนี้ครับก่อนอื่นเรามาดูการจะจ่ายตารางจ่าย รางวัลนะครับเพื่อนๆนี่ประมาณนี้ นะครับ นี่กันหมุนฟรีฟิวเจอร์นะครับ เหรียญนี้ต้องมา4อันนะครับถึงจะเข้าโบนัสนะครับเพื่อนๆ นี่ก็ ประมาณนี้ครับ ส่วน bet ขั้นต่ำอยู่ที่1 บาทจนถึง การกด 3,000 บาทต่อการกด1ครั้งเลยนะครับเพื่อนๆ แต่เกมนี้มีให้ซื้อฟิวเจอร์นะครับเพื่อนๆอ๋อแล้วก็มีนี่มีเพิ่มโอกาส2เท่านะครับนี่ผมจะเอานะเพิ่มโอกาส นี่ เอานี้เลย เอาไปทางนี้ก่อนนะ เฮ้ย ไป โอ้โหมันถึงก็ไหลเลยแหละครับเนี่ย เฮ้ย เอ้า โอ้โหวางไม่ติดกันนะ โอ้โห นับจากซ้ายนะครับเพื่อนๆมันต้องเชื่อมกันนะครับมันต้องเชื่อมกันนะเพื่อนๆนะ โอ้โหแต่มันไม่เชื่อมให้ผมเลยเอ้า โอ้โหนึกว่าได้คิงแล้ว เอาอินซีเอ้า สวยสิครับอินซีเอ้าอุ้ยดีดีดีเกมนี้ดีเพื่อนจะล่วงจะหล่นลงมาให้เราอีกเพื่อน โอ้โหแจ๋วครับแจ๋วครับไปต่อไปต่อ แต่ เอ้าอุ้ยได้คิงได้คิงอุ้ยเสือโอ้ยแถวแรกไม่มาแล้วก็ อุ้ย อุ้ยมันเหมือนมันใกล้เคียงเหลือเกินนะเพื่อน ดูดิ มันเฉียดเหลือเกินนะเฉียดเหลือเกินนะเพื่อนนะ มีโอกาสที่จะลงนะเพื่อนนะ โอ้ย เอาแล้วเอาแล้ว ล้อหลอกเราบ่อยไปแล้วนะเพื่อน ดูดิดูดิ เพื่อนดูดิ เหรียญแม่งหล่นมันหล่นไม่ถึง4เหรียญนะ ผมเมื่อกี้ถ้ารวมกันเนี่ยก็ได้เกือบ10กว่าเหรียญนะเพื่อน โอ้โห เลยไหลอีกแล้ว โอ้โหดูสิครับ อุ้ยหมาป่าหมาป่า ได้อีกไหมเจอุ้ย10ลุ้น10ดีกว่าโอ้โห เฮ้ยได้ไหมครับโอ้โหนี่ เล่นตรงมันนี่ผมเอา100 ครั้งก็เลยไป อุ้ยได้เจอุ้ยเอกับคิวเอาได้เอเอ้ยลุ้นคิวแถวแรก อุ้ยได้เอครับยังดีครับเออึ๊บโอ้โห เหรียญหล่นมา4เหรียญเลยได้ไหมครับอยากเห็นจริงๆเลยหน้าตาเป็นไงนะ นี่ถ้านี่เพื่อนๆดูนะครับถ้ามัน100 ครั้งนี่ผมไม่เข้าเนี่ยผมจะซื้อฟิวเจอร์ซื้อโชว์เพื่อนๆไปเลยนะ เพราะว่า อุ้ย กวางกวางกวางโอ้โห เพราะผมก็อยากเห็นเหมือนกันนะครับหน้าตาเป็นยังไงฟิวเจอร์เนี่ย โอ้โหดูสิ ไหลเป็นแบบ ใครเปิดก๊อกน้ำไว้ปะเนี่ย ไหลเหลือเกิน เอ้า โอ้โหมา3เหรียญอีกแล้ว โอ้เอ้าเอ้า เข้ามาแล้วเพื่อน เฮ้ย เอาเข้ามาแล้วมาแล้ว เฮ้ยยินดีด้วยคุณชนะรางวัล12 free spin เอามาเลยครับตาที่1ตาที่1ก็ซึมเลยตาที่2ตาที่2ยังคงซึมอยู่ครับตาที่3อุ้ย อุ้ยคูณ3อุ้ย เอาอ๋ออุ้ยตัวคูณเขาไปคูณตังค์ให้อุ้ยดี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  เอาดิเอาดิตาที่4เอา โอ้โห10เอาได้เอาได้อุ้ยลุ้น10ลุ้น10เพื่อนๆโอ้โหไม่ได้ เหลืออีก7ตามาอุ้ย คูณ3ครับโอ้ย ฮึบ โอ้โห เบ็ดมันน้อยไปเพื่อนดูดิ ไม่นั้นแล้วก็ มาอีกโอ้เอได้เอครับ มาฮึบมาอีกไหมโอ้โหนึกว่าโอ้อินซีหน้าได้ เพื่อนดูดิ มาเหลือ6ตาไปต่อ อุ้ย คูณ3โอเจเจอุ้ยลุ้นได้ลุ้นอะไรไหมได้ลุ้นอะไรไหม โอ้โห เหลือ5ตาเอามา ตาที่5โอ้ เอายังได้คิวนะครับ เฮ้ยโอ้โหตาที่4โอ้โห3โอ้โหนึกว่าได้หมาป่า2โอ้โห ตาสุดท้าย อุ้ยมีคูณ5ด้วยเพื่อน อุ้ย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 ได้ไหมได้อะไรบ้างโอ้โห คูณ5โอ้โห แต่มันไม่หล่นอะไรลั่นๆให้เราเลยอ่ะเพื่อน โอ้โห86 บาทครับเพื่อน แต่ผม โมโหผมไม่พอใจเลย เราจะเพิ่มเบ็ดเข้าไปเพื่อน อุ้ย นี่ ซื้อไปเลย500ไม่ไหวแล้ว เมื่อกี้มันเข้ามาแบบเกลือเหลือเกินเพื่อนๆมา ขอย้ำอีกทีผมขอย้ำอีกที ดูดิไปยังไงเอาใจช่วยผมด้วยนะเพื่อนๆนะ ไป ตาที่1โอ้ย หุยลุ้นกวางลุ้นกวาง โอ้โห มา ตาที่2โอ้โห ตาที่3ไอ้หยา ตาที่4เอาได้เจก็ยังดีครับ คิงคิงลุ้นคิงกันดีกว่า จะแห้วปะครับเนี่ยเพื่อน อุ้ยได้เจ อุ้ยได้ลุ้นอะไรไหมได้ลุ้นอะไรไหมเอาคิง ได้ลุ้นอะไรไหมโอ้โห เหลืออีก7ตาเอามา ฮึบ โอ้โห มา โอ้โห อะไรเนี่ยอย่าบอกนะ โอ้โหใช่ไหมครับเนี่ย โอ้โห ผมเริ่มท้อเลยเพื่อนดูดิ อุ้ยได้คิง เอาอุ้ยเอายังดียังดีได้เจ๊โอ้โห โอ้โหดูเลยครับ ตาสุดท้ายแล้วครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ โอ้โห จี๊ดอีกแล้วครับผมจี๊ดอีกแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้โหเพื่อนๆดูสิครับ ทำกับผมได้ ดูสิครับ โอ้โหก็เอาเป็นว่า ฟิวเจอร์เนี่ยมัน กดหมุนเองอ่ะ โดยที่ผมยังไม่ซื้อมันก็เข้านะเพื่อนๆนะแต่ก็เหรียญก็หล่นบ่อยอยู่นะครับมันจังหวะเกมใหม่ด้วยนะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนมาเล่นนะก็จะเป็นโชคของเพื่อนนะหมุนไม่กี่ตาแล้วเข้าแล้วก็แบบไปลุ้นจังหวะที่มันหล่นเยอะๆนะเพื่อนนะวันนี้ผมอาจจะจังหวะไม่ดีโชคไม่ดีอะไรเงี้ยอาจจะเป็นโชคของเพื่อนก็ได้ถ้าเพื่อนมาลองเล่นนะครับ ส่วน EP นี้ผมก็พอเท่านี้ดีกว่านะส่วน EP หน้าผมจะไปเล่นเกมอะไรก็คอยติดตามได้นะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนอยากคุยอะไรกับผมก็ลองแอดไลน์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนที่ช่องปั้นได้เดี๋ยวแจก สวัสดีครับ